สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ค่ะวันนี้เรามีอะไรดีๆร่าเริงร่าเริงโดยเฉพาะกับสาวๆนะคะเก้งกวางบางชะนีรับรองว่าคุณจะต้องชอบอย่างแน่นอนเพราะว่าวันนี้จะเป็นหนุ่มคนหนึ่งนะคะหนุ่มหล่ออารมณ์ดีค่ะซึ่งดูผิวเผินเนี่ยเหมือนผู้ชายทั่วๆไปเลยเนี่ยนะคะแต่ขอโทษเถอะค่ะเวลาที่เขาลงคลิปขึ้นมาเนี่ยนะคะเต้นขึ้นมาแต่ละทีเนี่ยขอโทษคนดูตามเป็นล้าน หลายล้านด้วยยอดวิวเนี่ยนะคะทั้งไทยทั้งต่างประเทศตามมาดูเขาหมดเลยเขาเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงดูแลตัวเองได้ดีอย่างนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเอาความอารมณ์ดีนี้มาอย่างไงนะคะตัวตนจริงๆเป็นใครมีเมียแล้วหรือยังวันนี้จะถามให้หมดเลยค่ะ
คือเรารักสุขภาพครับ ก็คือเราก็มีดีเราก็ต้องโชว์นิดหนึ่ง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะพวกแบบมีกล้ามก็เลยอยากโชว์ว่างั้นเถอะรายการเล่นใหญ่จัดใหญ่ขอต้อนรับคุณหนึ่งชินดนัยพวงมาลีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ใช่ครับ สวัสดีครับ
คุณหนึ่งนะคะคุณหนึ่งเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
เป็น อยู่เมืองกาญครับผม
อยู่เมืองกาญ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ครับ แล้วก็มาเรียนที่กรุงเทพครับ
คุณเรียนอะไรเอ่ย
อ่า เรียนอยู่สวนสุนันทาครับ มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา
ก็คือเรียนอยู่ที่กาญจนบุรีจนถึงม
ใช่
หก
ครับ เรียนจนถึง ม. หก
แล้วก็มาเรียน
ย้ายมาที่กรุงเทพครับ มาเรียนที่กรุงเทพ
มา มาเรียนอะไรที่สวนสุนันทาคะ
อ่า นวัตกรรมและการจัดการคุณภาพครับ
ทำไมมาชอบเรียนด้านนี้ได้เนี่ย
อ่า เพื่อนแนะนำครับ อยากเรียน <chuckles>
<laughs> ชี
เพื่อนมาก็เลยมาตามเพื่อนครับ
ชีวิตเพื่อนกำหนดเนาะคุณเนาะโถพ่อคุณเนย
<chuckles> ครับ
แล้วเห็นบอกว่าที่บ้านที่กาญจนบุรีก็ที่บ้านก็ฐานะดีเหรอใช้คำนี้เลย
ครับ ก็ในระดับหนึ่งครับ ปานกลางครับ
เขาทำอะไรกันที่บ้าน
ก็พี่สาวครับ พี่สาวจะเป็นเจ้าของแบรนด์ครีมครับ
อือฮึ
ใช่ เป็นเจ้าของแบรนด์ครีมของชมนิต้า ก็คือก็จะดูแลทุกอย่างในบ้าน
อือฮึ
กิจการ ดูแลผม ดูแลพี่น้องทุกคนครับ
อืม
ใช่
ก็คือเอาเอาพูดง่ายๆคือพี่สาวรวย
ใช่ครับ
อ่า
ในระดับหนึ่ง
ก็เลยทำให้เราพอมีกินมีใช้สบายๆนั่นแหละ
ใช่ครับใช่
นะคะเอ่อที่บ้านมีพี่น้องกี่คน
หก คนครับ
หกคน
ใช่
คุณคนที่เท่าไหร่
คนสุดท้ายครับ คนสุดท้อง
พ่อแม่ตามใจเลยดิ
ก็คนละแม่ครับ ของผมเป็น พ่อมีแฟนทั้งหมดสี่คนครับ ใช่
ฮะ
แต่เป็นแม่แม่ของผมคนสุดท้าย
อ่า
ครับผม
สี่คน
ครับ
คุณพ่อหล่อไหม
เหรอ
หล่อมากต้องต้องต้องอย่างนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แล้วคุณแม่คุณคือภรรยาคนสุดท้ายคนที่สี่
ใช่ครับคนที่สี่
มีก็คือมีมีลูกกับภรรยาคนที่สี่เนี่ยหนึ่งคน
คนเดียวครับก็คือผมใช่ครับ
ก็คือคุณ ดังนั้นพอเป็นลูกชายกับภรรยาคนที่สี่ดังนั้นก็น่าจะห่างจากพี่ๆข้างหน้าพอสมควร
ใช่ครับ ห่างพอสมควร
เขาไม่โอ๋คุณแย่เลยเหรอ
ก็นิดนึงครับ <chuckles> ครับ
ใช่ไหม น้องชายคนเล็กว่างั้น
ใช่ครับน้องชายคนเล็ก
ไม่น่าพี่สาวดูแล
<chuckles> ใช่ครับ
อ่าฮะแม้ว่าจะคนละแม่ก็ตาม
ใช่ครับคนละแม่
แต่เขาก็ดูแลคุณ
เขาดูแลทุกอย่างครับ ใช่ ส่งเรียน
ที่บ้านตามใจคุณขนาดไหนเนี่ย
ก็ไม่ไม่ตามใจครับ ไม่ค่อยตามใจเท่าไหร่ รถก็แอบแอบซื้อเองครับ เป็นปกติผมขี่มอไซค์บิ๊กไบค์
อ่ะระวังระวังทุบไมค์อ่ะระวังทุบไมค์
ปกติขี่บิ๊กไบค์ครับ
ปกติขี่บิ๊กไบค์ขี่รุ่นไหนอยู่
ใช่ อ่าดูคติครับ
แพงอ่ะ
<chuckles> นิดนึงครับ
อืมเอาตังค์มาจากไหนซื้อ
ก็แอบเก็บครับ ไม่ให้ที่บ้านรู้ที่บ้านจะไม่สนับสนุนเรื่องนี้ครับ
คุณ
ใช่
ลูกตาสีตาสาแอบเก็บแทบตายอ่ะจะซื้อมอเตอร์ไซค์เวสป้าคันหนึ่งยังไม่ยากมันยากยังยากเลยอ่ะ
ครับ
แต่คุณบอกแอบเก็บแต่ได้ดูคติเขาให้เดือนเดือนหนึ่งคุณเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ก็หมื่นห้าถึงสองหมื่นครับต่อเดือน
โดยไม่ต้องทำงานอะไร
ใช่ครับ แต่ก็คือโพสต์ขายครีมบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออแสดงว่าเป็นหนุ่มขวัญใจสาวๆตั้งแต่สมัยเรียน
ไม่ครับ เพิ่งจะมาช่วงที่ลงคลิปเนี่ยครับ
ช่วงที่ลงคลิปของคุณ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยติดเที่ยว
มากครับ
เที่ยวแนวไหน
ที่บ้านหนักใจมากครับคือเอา
อืม
<chuckles> คือเอาเงินค่าเทอมที่พี่ให้ในทุกๆเทอมอะครับ
อืม
เอาไปเที่ยวหมดเที่ยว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 
เที่ยวกลางคืน
ครับเที่ยวกลางคืน ใช่
ติดเพื่อนหรือไปเองหรือชวนเพื่อนไป
ติดติดเพื่อนติดผู้หญิงด้วยครับ
ติดผู้หญิงด้วย
ใช่ ครับ
ออกแนวเจ้าชู้
ก็นิดนึงครับตอนนั้น
อ่าแล้วยังไงคือค่าเทอมก็หมด
ใช่ครับ
แล้วเขาไม่ว่าแย่เลยเหรอ
ก็มีว่าบะว่าครับ แล้วก็พักหลังก็ให้มาจ่ายให้หมด
อืม อืม
ใช่ครับ คือเที่ยวแบบสับเปเลยเลยครับ
ช่วงปีไหนอะ
ไม่ เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ตอนนี้คุณเรียนอยู่ปีไหนหรือจบแล้ว
อ่าจบแล้วครับ
จบแล้ว
ใช่
เดี๋ยวนะคุณเริ่มเสียเสียคนเสียผู้เสียคนเนี่ยสักสักประมาณช่วงไหนคือเข้ากรุงเทพมาปีหนึ่ง
ปีปีสองครับ ปีสองปีหนึ่งเนี่ยครับ
พอปีปีหนึ่งปีสองเนี่ยเริ่ม
ครับ
เริ่มเที่ยว
สุดเลยครับ ใช่ แสงสีเสียงครับ
อ่าฮะมาครบ
ครับ ครบเลย
ไปเล่ายาปาปิ้งไปบ่อยไหม
ไม่ครับ ยาเหล้ายายาไม่ครับ แต่คือเหล้าก็คือเต็มที่กับผู้หญิงคือเต็มที่
กับผู้หญิงขอถามเจาะนิดนึงดิฉันชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะคุณ
ใช่ ครับ <chuckles> ครับ
เขาว่ากับผู้หญิงนี่คือยังไงเที่ยวแนวไหน
ก็คือเที่ยวไป
เนี่ย
กินเหล้ากินอะไรพอเจอกันก็คุยกันอะไรเงี้ยครับก็คือตกลงไม่ไม่ครับอ่างไม่ไป
แต่ไม่ได้ไปอ่าง อ่าแต่หมายถึงว่าเที่ยวคือเที่ยวสาวๆ
ใช่ครับ
ก็คือจ่ายจ่าย
คือไปเจอแล้วคุยกันคุยกันก็บางทีก็
อืม
กลับมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมาเจอกัน วันรุ่งขึ้นก็ไปหากันไปดูหนังไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คบสาวไปเยอะแยะมากมาย
ก็สุดเหมือนกันครับ
ถือว่าเป็นหนุ่มเจ้าชู้ไหมคะ
ช่วงนั้นก็นิดหนึ่งครับ
ทำตัวเป็นหนุ่มเพย์บอยว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วมันถึงจุดไหนที่คุณหยุด
ก็ตั้งแต่มี มีน้องครับ
มีน้องได้ยังไง
ก็
คุณแสดงว่ายังเรียนไม่จบนะ
ครับตอนนั้นยังเรียนไม่จบ
มันเกิดอะไรขึ้นเล่าเหตุการณ์ค่ะ
ก็
คงไม่ต้องเล่านะคะว่าทำให้มีน้องได้ยังไงไม่ต้องเล่า
ครับ ก็คือคบกับแฟนเนี่ยครับ
เกือบไปละ ครับผม
แล้วก็มีครอบครัวแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ทางลูกก็อยู่กับอยู่กับผมอยู่กับพ่อแม่
อืม สิ่งแรกที่คือหมายถึงว่าคบเป็นแฟน
ใช่ครับผมเป็นแฟน
แล้วน้องเขาท้องขึ้นมา
ใช่ครับ
เราก็รับผิดชอบ
รับผิดชอบครับ
เดินไปบอกพ่อแม่ยังไง
ก็ยังไม่บอกแม่ครับประมาณสักห้าเดือนน้องประมาณสักห้าเดือนอยู่ในท้องนะครับก็ก็โทรไปบอกเขา
อืม
เขาก็เสียใจมากร้องไห้ว่า
เพราะเขาเพราะเรายังเรียนไม่จบ
ใช่เพราะเรายังเรียนไม่จบ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ไม่ว่าอะไรครับยังไงเราก็คือลูกเขาอะครับ
อืม
ใช่
ตอนโทรไปบอกเขาอะ เราคาดหวังอะไรมั่ง
ก็
อันนี้คือพยายามพูดเพื่อให้คนคุณผู้ชมหรือน้องๆที่กำลังเรียนอยู่เนี่ย
ครับ
ได้คิดนะ
ครับ
บังเอิญคุณหนึ่งอะโชคดี
ใช่ครับ
ที่ฐานะทางบ้านยังพอมีดูแลได้
พอมีใช่
แต่ถ้าตายายปู่ย่าต้องทำงาน
ครับ
ไม่มีกินอยู่แล้ว
ใช่
ลำบากกว่านี้เยอะ
ลำบากครับ
การมีลูกคนหนึ่ง มันทำให้คุณเปลี่ยนยังไงมั่ง
ก็เลิกไม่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 เที่ยวเลยครับนานๆจะเที่ยวทีกับพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง
อืม
ครับ ก็มาเรียนทุกครั้งในทุกๆเดือนหรือทุกอาทิตย์ก็จะกลับไปหาลูกตลอด
อืม
ครับ นั่งรถกลับไปบางทีก็ขี่มอไซค์กลับไป ครับ
คือณวันนั้นตั้งใจไหมให้มีลูก
ไม่ครับ
ไม่ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจเลยครับใช่
ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ เครียดมากครับเครียดแบบโอ้โฮ
อืม คุณรักกันหรือเปล่า
ก็รักกันครับ
รักกันแต่
ใช่
มันก็คือพลาด
มันก็คือพลาดใช่ครับ
แล้วคบกันนานแค่ไหนทำไมถึงเลิก เพราะจากวันนั้นเดี๋ยวนะคุณอายุสิบเก้าวันนี้คุณอายุเท่าไหร่เนี่ย
ก็ ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองไม่กี่ปีเองอะ
ใช่ครับ
สิบเก้ามีลูก
ใช่
ตอนนี้ลูกสองขวบสามขวบ
สองขวบกว่าครับจะสามขวบแล้ว
สองขวบกว่า ท้องตอนสิบเก้าคลอดตอนเกือบยี่สิบ
ครับ
ถูกไหม เออสองขวบกว่า
ใช่
แล้วคบกับเขานานแค่ไหน
คบกับเขาประมาณปีปีครึ่งครับ
หลังจากที่ท้องหรือหลังจากที่คลอด
หนึ่งปีครึ่ง อ่าหลังจากที่คลอดครับ
หลังจากที่คลอดดังนั้นตั้งแต่ท้องจนคลอดจนนั้นก็เกือบเกือบประมาณสองปี
ครับ
ที่คบกับเขา
ครับเกือบๆสองปี
ทำไมถึงเลิก
ก็ผม ก็ยังใช้ ก่อนที่เขายังไม่ออกมาก็คือก็ยังเที่ยวเหมือนเดิมครับ
คุณ
ใช่ จนจนแฟนที่เลิกปัจจุบันเขารับไม่ได้
อืม
คือเราก็อยู่ไกลกันคือผมไม่ได้กลับไปเลยช่วงนั้น
อือฮึ
ก็คือเขาจับได้ว่าผมมีคนอื่น
อืม
ครับก็เลยไม่ได้ยุ่งกันอีกเลย
แล้วคุณก็ขอลูกไว้
ครับก็คือทางพ่อพ่อแม่ผมขอไว้
อือฮึ
คือว่าเขาจะดูแลเองเขากลัวคนอื่นเอาไปเลี้ยงแล้วไม่ดีอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยขอเลี้ยงไว้เอง ทางพี่สาว
อืม อือฮึ
ใช่ครับ
วันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสอนอะไรคุณบ้างไหมเนี่ย
ก็ ไม่ครับจะมันจะไม่พลาดอีกแล้ว <laughs> ก็คือ ทำให้ ตั้งใจเรียนให้มัน ประสบ
อยากจะบอกน้องๆคนที่เขาดูรายการอยู่ไหมให้ ต้องดูแลตัวเองยังไงมีแฟนมีแฟนได้แต่ต้อง
มีได้ครับแต่ก็คือต้องต้องต้องป้องกันด้วยที่สำคัญคือ
อ่ะบอกนะ อืม
เราต้องไม่ประมาทครับเพราะอะไรที่มันมันเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถแก้ไขมันได้เราต้อง
อืม
ยอมรับมัน
อืม
ครับแล้วก็ เที่ยวคือเที่ยวให้พอประมาณครับอย่าแบบ ไป สำมะเลเทเมาใช้ยาอะไรอย่างเงี้ยครับมัน ไม่ได้ทำให้ดีขึ้นเลยครับ ครับผม
จากคนที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ถึงกล้าพูดแบบนี้ได้แต่ในช่วงหน้าค่ะเราจะมาล้วงลึกถึงประเด็นความโด่งดังของเขาในโลกโซเชียลกันละค่ะว่าทำไมสาวๆถึงต้องแชร์คลิปเต้นของเขามากมายสักขนาดนี้ในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ